นี่เพื่อน
ว่ายังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปโรงเรียน
ไปว่ายน้ำเหรอ
ใช่
ไปว่ายน้ำที่ไหน
ไปว่ายน้ำที่โรงเรียนเดี๋ยว
สระว่ายน้ำที่โรงเรียนน่ะเหรอ
เดี๋ยวเธอไปเก็บในกระเป๋าก่อน
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนนะ
โอเค ใครเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปลงแล้วก็ไปลงสระว่ายน้ำได้
อ๋อ
นี่ผมสวย
ไปเร็วๆเพื่อนๆรออยู่ที่โรงเรียนแล้ว
ไปกันเลยแต่งตัวให้สวย
แต่งตัวสวยแล้วใช่ไหม
ใช่คุณครูวันนี้เรามาเรียนว่ายน้ำนะ
โอเค
เพื่อน
เพื่อนเร็วๆหน่อย
เพื่อน เออไม่อะอะไร
รีบไปเรียนว่ายน้ำกัน
โอเค วันนี้เป็นธีมของผู้หญิงอ่ะเป็นธีมของผู้ชายไม่มี
ใช่
มีเขาต้องไปว่ายน้ำกี่คนนะเดี๋ยวไปดูก่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดสระว่ายน้ำนะ
กระโดดที่สระว่ายน้ำเลยเหรอ
ใช่แป๊บเดียวเดี๋ยวฉันไปดูก่อนมีกี่คน
ยังไม่มีใครมาเลย
หนึ่งเจ็ดคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดบ้านจะเจ็ดคน
เจ็ดคนไปตามเพื่อนมาเร็ว
ไปตามเจ็ดคนเพื่อนผู้หญิงเจ็ดคน
ตามอีกหกคนรวมเราด้วยเป็นหนึ่งคนมันเจ็ดคน
นี่คนเราคนหนึ่งเราหนึ่งเองเราเป็นหนึ่ง
เออ
หนึ่งต้องไปหาเพื่อนสองเราเป็นเพื่อนเราเป็นเราเรามีคนเดียวเราเป็นที่หนึ่ง นี่เพื่อนเพื่อนเรามา เร็วไปไปว่ายน้ำเร็ว พอแล้วเจ็ด
ไปครบแล้ว
เจ็ดคน
ไปว่ายน้ำกันเถอะเพื่อนๆ
มีเจ็ดคนเท่านั้นนะ
ที่สระว่ายน้ำอ่ะ มันว่ายน้ำได้เจ็ดคนพอดีเลย ครบทีมพวกเราเลย
ใช่ ถ้าถ้ามันมากันไม่ไม่ได้ถ้ามันกระโดดกันไม่ได้อะเธอต้องออกไปคนหนึ่งนะ
ได้เลย ฉัน ถ้าคนไหนอ่ะ มันเต็มอ่ะ คนนั้นก็ต้องออกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ถึงจะเป็นเจ็ดคน
ถึงหรือยังอ่ะเธอ
ใกล้แล้ว
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงถึงแล้ว
โอ้โหถึงแล้วอุ้ยรอเพื่อนข้างหลังด้วยยังมาไม่ครบเลย
เร็วเร็วล่ะ
เพื่อนเพื่อนช้าจังเลยอีกคนนึงอ่ะ ครบหรือยัง ครบแล้วไป
โอเคเธอ ทุกคนทุกคนเดี๋ยวฉันหยุดหยุดก่อนเดี๋ยวฉันให้เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉัน แล้วก็กระโดดไปในน้ำนะ
ไปเลย
หนึ่ง สองสามปึ้ง
ไป
โอเค
โอ้เร็ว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 ๆที่
เร็ วไอ้รอฉันด้วยเพื่อน
ตามมาเร็วๆเพื่อนเร็ว
โอเค
ๆโอ้
ว่ายน้ำเร็ว
โหว่ายน้ำแข่งกันตอนนี้ใครจะถึงใครจะถึงฝั่งโน้นก่อนกัน
ไปฉันก่อนแน่นอนฉันฉันนำ
เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งรีบนี่ฉันกำลังจะแซงเธอแล้วนะ
ไม่เอาอย่าแซง
นี่ตามทันแล้วตามทันแล้ว
ไม่ทันหรอก
นี่ไงนี่ไงกำลังจะแซงแล้ว
นี่ไม่ทันหรอก ฉัน
นี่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 
ฉันนำหน้าอยู่ฮะถ้ามีเสียงประหลาดฉันฉันแน่นอน
อ้าวว่ายกลับว่ายกลับอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ชนะต้องว่ายกลับไปด้วย
โอเคถ้าใครว่ายกลับไปถึงตรงนั้นก่อนคนนั้นชนะเลยเหรอ
ใช่ถ้าใครกลับไปถึงตรงนู้นก่อนคนนั้นชนะ
คนนั้นคนเขาก็จะประกาศด้วยใช่ไหม
ใช่
ถ้าฉันชื่อว่าฉันชื่อว่าสตรอเบอรี่
เหรอ
ใช่
เร็ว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 ฉันจะตามเธอทันแล้วนะ
ไม่ทันหรอก
เร็วๆฉันจะตามเธอทันแล้วนั่นนั่นนั่นจะแซงแล้วจะแซงแล้ว
ไม่ทันหรอก
นี่เธอก็ช้าๆหน่อยสิรอพวกฉันด้วย
ไม่รอฉัน เออแข่งกันแล้วมันแข่งกันมันไม่ใช่
รอพวกฉันด้วย
เวลามันแข่งกัน
นี่เธอรอก่อนที
เย้
นี่เห็นไหมฉันก็ขึ้นทันเธอเหมือนกัน
สรุปก็คือ ก็คือ
ฉันชนะ
ก็คือเธอก็คือสตรอเบอรี่ชนะเย้ ฉันชนะ เย้
โอเคโอเคเธอชนะก็ได้ไม่เป็นไร
ทำไมเพราะฉันนำหน้าก่อน เพราะฉันนำหน้าเพื่อน เพราะฉัน
ไปไหนกันต่อล่ะเพื่อน
แล้วก็ไปแล้วก็แล้วก็ผู้หญิงก็กลับบ้านไง
กลับบ้านได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
เพื่อน
เพื่อนๆเราอะว่ายน้ำเสร็จแล้วอะเราไปหาอะไรกินด้วยกันเถอะ
เพื่อน เพื่อน
ว่ายังไง
พอดีว่าไปถ่ายรูปกันเร็ว
ถ่ายรูปที่ไหนเหรอ
ไปถ่ายรูป ที่ที่โรงโรงยิม
ถ่ายรูปที่โรงยิมเหรอ
ว่าฉันแต่งตัวในโรงยิมแล้ว
ไปสิไปเร็วๆ
แล้วแล้วจะแต่งตัว ชุดชุดว่ายน้ำแล้ว
ไปไปไป ตรงไหนเหรอ
ที่โรงยิมที่โรงยิมที่
เธอก็นำไปสิเพื่อน
ก็บอกแล้วที่โรงยิม โอ๊ยมาเร็วๆสิพวก
โอ้ยก็เธอวิ่งไวก็รอฉันบ้างสิ
บ้า ก็เร็วๆสิ
โอเคเนี่ยมาครบแล้ว ตรงไหนเหรอ
ไปถ่ายที่โรงยิมเดี๋ยวก็รู้เอง มานี่
เธอไม่บอกฉันหน่อยเหรอ
ก็ที่โรงยิมอ่ะ
โรงยิมเหรอ
ใช่โรงยิม ที่โรงยิมอ่ะไปไปถ่ายที่เวที
ถ่ายรูปที่เวทีเหรอ
ใช่
แล้วใครจะถ่ายรูปให้เรา
เอ้าก็ ก็ไอ้พวกพวกบอสองแหละ
เหรอ
ให้บอสองเขาถ่ายก่อน
ได้เลย
เขาก็ใส่ชุดเป็ดจะว่าคุณครูก็ได้ใครอยู่ก็ถ่ายให้ฉัน
มา คนไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ใครอยู่ใกล้ๆก็ให้เขาถ่ายรูปให้ใช่ไหม
ใช่ โอเคมีคุณมีมีคุณครูอยู่ ให้คุณครูถ่ายก็ได้
คุณครูถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันถ่ายให้นะ
โอเค
เอาพวกเธอขึ้นไปบนเวทีเลย
โอเค
โอ้เพื่อนคนนี้มาช้าวิ่งมาทีหลังเพื่อนเลย
โอ้ยเร็วๆสิวะ โอ้ย
โอ้คนนี้ยิ่งช้าเลยเนี่ยสองคนเนี้ยปะโถ
โอ้ย
ทำอะไรอยู่เพื่อน
เหนื่อยอ่ะเธอวิ่งเร็ว
โอ้ยเธอก็หัดออกกำลังกายบ้างสิวิ่งแค่นี้บอกว่าเหนื่อยได้ยังไง
งั้นมันเหนื่อยนี่
เอาละเอาละมายืนเร็วๆถ่ายรูปหมู่เร็วให้คุณครูถ่ายรูปหมู่ให้เร็ว
ฉัน โอเคต่อไปฉันเสร็จแล้ว
ๆโอเค พวกเรายืนเก๊กท่าหนึ
เออ่สอง
งสองสาม
สามแชะ
แชะ
แชะแชะเสร็จแล้วค่ะ
ไปดูโรงละครเหรอ
ใช่
โรงละครที่มีพี่หมีใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปชวนเพื่อนที่บสองด้วย ไปกันเต็มแหละ
ไปกันเลย
อ่ะไม่ชวนก็ได้
ไม่ต้องชวนแล้วเราไปกันแค่นี้แหละ
แล้ว
แก๊งของพวกเรามีอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว
เขาเขาก็เยอะแล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะเพื่อนเพราะเพื่อนเรามีเยอะใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ต้องไปเยอะมากเกินไปมันแออัด
แต่มีบ่อมันเยอะอะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มานั่งกันไง
เดี๋ยวเขามานั่งด้วยเหรอ
ใช่ โอ้ยพวกเธอก็รอฉันด้วยสิ
โอ้ยนะ
เธอจะบินทำไมเอาเปรียบพวกฉันนะเนี่ยรอฉันด้วย
โอ้ย
เธอขี้โกงอ่ะเธออย่าบินสิ
กะ
แค่วิ่งก็ตามไม่ทันอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันก็ได้
อย่าบินฉันบอกว่าอย่าบินไงเธอ รอพวกฉันด้วยพวกฉันวิ่งตามเธอไม่ทันเนี่ย
ฟ้า บินไหม
นี่เธอขี้โกงอีกแล้วนะ
เอ้ย เฮ้ยเบียดจะด้วยอ่ะ
ก็เธอขี้โกงอ่ะ เธออย่าบินสิเธอก็วิ่งสิ
นี่ไงวิ่งแล้ว
พวกฉันวิ่งเนี่ยเธอบินเอาอ่ะเธอขี้โกง
เอ้าทำไมเธอไม่บิน
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนตามไม่ทันแล้วดูข้างหลังสิ
เอ้ยเดี๋ยวเขาก็ตามมาเอง เร็วๆ
เร็วได้ยังไงอ่ะฉันเหนื่อย
เร็วเตะ
เหนื่อยดูดิเนี่ยข้างหลังยังตามมาไม่ครบเลยรอก่อน เนี่ยเนี่ยกำลังมากันเนี่ยโอ้ย
ต่อแถวเลยฮะถ้ามาช้าต่อแถว
เหนื่อยกันมากเลยเนี่ยพวกเธอ
นี่ เร็ว ลงนะ ในโรงหนังในเนี้ยนายเร็วสิยังไม่ได้ไปไหนเลย
เธอก็วิ่งช้าๆสิฉันตามไม่ทัน
ฉันฉันไม่ได้บินฉันวิ่งแล้วเธอแล้วมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วแล้วเธอไปไปไปเดินช้าได้ไง
เนี่ยโอ้โหอีกสองคนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะรอก่อนสิ
ไม่ถ้าฉันวิ่งเร็วเองฉันไม่ได้วิ่งค่ะ
เธอวิ่งไวเกิน
เธอ คุณแมว
หวัดดีคุณแมว ขอเข้าไปดูละครข้างในหน่อยนะ
เธอต้องจ่ายตังค์มาก่อน
คุณแมวเป็นคนเก็บเก็บตั๋วหนังเหรอ
ใช่
โอเคฉันซื้อตั๋วมาแล้วเอาไปเลย
เอาไป เอาไปค่ะขุดเข้าเข้าไปเลยได้เลยครับ
เร็วๆเร็วๆพวกเธอมันน่าตื่นเต้นมากเลย
น่ากลัวนะ
นี่ไงถึงแล้ว
เขาปิดไฟทำไมอ่ะ
อ้าวก็ปิดไฟดีโรงละครต้องปิดไฟให้มืดถึงจะมองเห็นชัด
อ๋อ
ๆนี่ไงพี่หมีออกมาเต้น
โอ๊ยแล้วแล้วมึงจะจะมาเหยียบหัวฉันทำไม
โอ้ยก็ฉันดีใจฉันแค่กระโดดเฉยๆ โอ้ยพี่หมีเต้นแล้ว
เฮ้ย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 
นี่นี่นี่โอ้ยพี่หมีเต้นเป็นคู่เลยอะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไร
ฮะ
มิบอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่ายังไง